สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินพร้อมบ้านสวนคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกท่านในนามของ ซามูไรโฮม ค่ะ บนเนื้อที่ 4 ไร่ 229 ตารางวานะคะ พร้อมกับบ้านสร้างใหม่สไตล์ญี่ปุ่น 2 ชั้น ในราคา 5,500,000 บาทค่ะ พิกัดของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวง ตำบลคูสลอด จังหวัดอยุธยานะคะ โฉนดแบ่งไว้ 5 ใบเลยค่ะทุกท่านสามารถแยกแปลงได้เลยนะคะ ชั้นบนมี 2 ห้องนอนและมีระเบียงค่ะ ชั้นล่างตกแต่งไว้แบบสไตล์ญี่ปุ่นพร้อมการต่อเติมนะคะ ตกแต่งทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหารรวมอุปกรณ์ครบใหม่ทั้งทุกอย่างเลยนะคะทุกท่าน สามารถประกอบกิจการต่อกันได้เลยนะคะทุกท่าน ราคา 5,500,000 บาทนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกท่าน เจ้าของตกแต่งไว้พร้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ พัดลม โต๊ะ เก้าอี้ ซุ้มไม้ เครื่องชงกาแฟ เครื่องครัวต่างๆนะคะ คืออุปกรณ์พร้อมเลยค่ะทุกท่าน พร้อมที่จะเข้าประกอบกิจการกันได้เลยนะคะ มีฐานลูกค้าไว้ให้ด้วยนะคะทุกท่าน บริเวณโดยรอบนะคะ ประกอบเป็นสวนมะม่วงค่ะ ประมาณ 60 ต้นนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกปีเลยค่ะทุกท่าน บริเวณบ้านก็ปลูกต้นไม้ปรับแต่งพื้นที่ไว้อย่างสวยงามนะคะ พร้อมสำหรับการทำกิจการร้านอาหารคาเฟ่โฮมสเตย์นะคะ หรือจะไว้สำหรับเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ดีค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่ดินด้านหน้านะคะ ติดถนนเลียบคลอง2ฝั่งขาเข้า เข้าออกได้2ทางนะคะ ด้านหลังติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ สะดวกต่อการเดินทางมากค่ะทุกท่าน มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมใช้นะคะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยเลยค่ะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางไปเพียงแค่ 35 นาทีนะคะ ห่างจากอำเภอลาดบัวหลวง โรงพยาบาล การไฟฟ้า ประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 35 กิโลเมตรนะคะ อำเภอเสนา 20 กิโลเมตร วัดเจดีย์หอย 13 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงเรียน 4 กิโลเมตรค่ะทุกท่าน อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ไม่เงียบเหงาแต่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นอากาศดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงชมบรรยากาศจริงด้วยตนเองกันก่อนได้นะคะ ทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ